แล้วก็ณัฐพัฒน์ศรีเนสานี่ชมรายการนี้อยู่เลยพี่ต่างจังหวัดสจหลายปราจีนสจเอกนี่ชมรายการนี้ตลอดเอ้า
เอาละครับยกที่สามนะครับ เดินเข้าหาครับ ต่อยเตะขาต่อยหมัดครับโดนแข้งขวาของเมืองทรัพย์รัดกุมแล้วนะครับเมืองทรัพย์เนี่ยครับสวมหมวกกันน็อกแน่นครับ เนี่ยครับต้องรู้จักกลัวมั่งนะครับ ไม่กลัวตัวเองไม่ไม่เขาก็เราอะครับ ชกเอาปลอดภัย ในครับดูในครับ ดูใน กดแขนเอาไว้ครับบารมีเข่าขวามาครับเมืองทรัพย์ตีเข่าขวา เข่าขวาของบารมีครับ แม่เนี่ยครับสู้ทุกลูกครับนอกก็ได้
โอ้โห โอ้โหเนี่ยครับรอสวนอยู่แล้วครับหมัดขวาแล้วก็ศอกขวาแล้วครับทางด้านของบารมีหรือว่าเพชรสำเร็จ นี่คือทีเด็ดของเขาเลยครับเครื่องหมายการค้า signature ศอกซ้ายใส่เข้าไป เมืองทรัพย์เนี่ยครับต้องปิดให้ดีเลยครับอ่าโดนเตะขาเจาะยางอีกแล้วเลือกเลยครับ บารมีหรือว่าเพชรสำเร็จครับกระดูกนั้นดีอยู่แล้วนะครับ
เอาชนเลยชนอย่างเดียวเมืองทรัพย์เอาไปบ้างแล้วเอามาบ้างมาบ้างมาบ้างเอาเมืองทรัพย์มาโดนไปเยอะโดนไปเยอะต้นๆเอา
โอ้นี่ตอนเพชรสำเร็จกำลังฮอตเจอศอกซ้ายศอกขวาศอกซ้ายมาครับอ่าเตะขวาโดนเตะขวาคืน
นั่นแหละครับดูเหมือนว่าเลือดมาแล้วครับแต่ว่าจากใครครับ
เอาเมืองทรัพย์แดงบารมีน้ำเงินเอาเอาขวาไปหมัดมาหนึ่งสองสามเลยเอาลุย
โอ้โหโตหนักๆเลยครับงัดศอกซ้ายมาครับ ใครใครตีใคร ขยับเข้าไปครับงัดศอกซ้ายครับอืมดูฮะจังหวะจากคนดูฮะยัดเยี่ยงปลาดุกอีกต่างหากครับโอ้กล้าออกแล้วเกินครับศอกขวาครับ เนี่ยครับหัวใจพี่ครับหัวใจพี่แต่ว่าน้องก็ไม่กลัวครับความมันจึงบังเกิดแหละแทงเข่าขวาครับเมืองทรัพย์พลิกมาโอ้ จะพลิกแต่ว่าออกก็หัวทิ่มไปด้วยกัน
อ่ะช่วงท้ายๆปลายยกนะครับ อ่าต้องบอกว่าเข้มข้นเร้าใจครับเล่นใหญ่ใส่เต็มเลยนะครับตาต่อตาฟันต่อฟันดอกต่อดอกครับ เอาละครับล็อกในได้ทางด้านของเมืองทรัพย์พยายามจะดันเข้าเชือกแล้วครับบนเวที พงศักดิ์แป้นละม่อมแยกออกมาโอ้โห เนี่ยครับ น่าสนใจแล้วครับเกมเปิดแบบนี้เดี๋ยวมาตามต่อในยกต่อไปนะครับชมโฆษณาสวยๆก่อน
สี่นะครับรองคู่เอกวันนี้ ฝ่ายแดงเมืองทรัพย์น้ำเงินบารมีดุเดือดดุดันพลาดไม่ได้อ้าวเตะไปก่อนบารมี อ้าวเมืองทรัพย์ลุยแหมไม่ไม่กลัวเจ็บเลยเอ้าโต้ไป
อ้าวหมัดขวาครับเจอดักศอกซ้ายครับถีบซ้ายเอาไว้ครับบารมีเตะขวาครับเมืองทรัพย์แล้วก็โหนเตะขวาคืนมาโอ้โหถึงอาวุธเหลือเกินนะครับยกนี้ครับโอ้ยศอกขวาครับ
เข้มข้นเร้าใจนะครับไม่มีใครยอมใครนะครับ อย่างที่ป๋องเรียนไปครับ ของจริงมาแล้วนะครับถึงอาวุธถึงพริกถึงขิงนะครับ มาแล้วเดี๋ยวคู่หน้าดีกว่านี้ครับเขี้ยวพยัคฆ์ต่อสามปอนด์ขนองศึกครับอย่าเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับเอาละครับเกาะในได้ เมืองทรัพย์เข่าซ้ายยัดเข้าไป ว่าเขาขวาครับ โอ้โหต้องบอกว่าได้เห็นทุกอย่างครับนอกในมีหมดครับ
เอาแม่ดูดิแม่ครับหุ่นยนต์เลยนะครับเมืองทรัพย์แกชนอย่างเดียวอะ ไม่ใช่ไม่โดนนะเอาขวาโอ้โหลูกนี้ใช้ได้เลยนะครับของเมืองทรัพย์ลุยอย่างเดียวเอาโอ้โหต่อยลำตัวต่อยลำตัว
โอ้ย โอ้เนี่ยครับอาศัยร่างกายครับอาศัยร่างกายครับ ส่วนทางด้านของบารมีนี่อาศัยหนักแล้วก็ลูกเก๋าครับการยืนระยะสำคัญที่สุดครับเอาเตะโดนศอกขวาตีเข่าซ้ายครับเมืองทรัพย์ตีเข่าขวา โอ้เนี่ยครับ เมืองทรัพย์
นั่นแหละครับหมัดซ้ายตัดลำตัวอ้าวแข้งขาทำท่าจะอ่อนเหมือนกันครับทางด้านของบารมีเมืองทรัพย์เห็นแล้วนะครับ ก็ต้องบอกว่าเนี่ยครับ โดนตรงไหนเก็บอาการซ่อนอาการให้ดีเลยครับ อย่าแสดงออกมาให้คู่ต่อสู้หรือฝ่ายตรงข้ามเห็นครับเมืองทรัพย์หันมาต่อยเกมรับบ้างอ้าวแข้งขวาขืนด้วยขวาเหมือนกันครับเมืองทรัพย์ คนละทีคนละดอกครับเอาละครับศอกกลับแม่ ไม่มีใครยอมใครจริงๆครับเอาละครับโอ้โหทำท่าจะ
เอ๊ะ
ยอมยอมแล้วครับยอมแล้วยอมแล้ว
โอ้ไม่
แม่
พอพูดไม่ทันขาดคำว่าไม่ยอม
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวจะว่าผมไม่มีใครยอมใครครับยอมไม่เห็นเลยครับพี่แจ๊ดครับ โอ้นี่เนี่ยครับ ด้วยสภาพร่างกายครับความหนุ่มความสดครับบทไปเบียดมาพี่ทีน้องทีเห็นเลยครับเมืองทรัพย์นายกวิทย์ทุ่งสงนะครับเป็นฝ่ายเอาชนะเทคนิคน็อกเอาท์บารมีซูจีบะหมี่เกี๊ยวได้ในยกที่สี่ครับก็เรียกว่าสี่ไฟหลังของเขา ไม่ครบห้ายกสักไฟเลยครับขอบคุณครับ
อ่ะดูนะครับดูไฮไลท์กันอีกครั้งหนึ่งครับ จบตรงไหนจบอย่างไรครับ เนี่ยครับพยายามจะเดินเข้าไปครับ แข้งขวาเกี่ยวได้เมืองทรัพย์คืนด้วยขวาเนี่ยครับดอกเนี่ยครับเต็มเต็มชายโครงนะครับ โอ้โหแล้วก็พยายามจะฮุกซ้ายเพื่อที่เนี่ยครับศอกกลับครับ และโดนอะไรครับโดนขวาอีกครั้งหนึ่งแม่ถึงกับหันหลังเลยครับดอกนี้เอียงข้างเลยครับ